สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพัฒนาการ Improvise ให้ดีขึ้นนะครับ ด้วยไอเดียการเล่น one six two five จาก Hank Mobley ครับ โดยไอเดียในวันนี้นะครับจะมาจากเพลงที่ชื่อว่า A Peck a Sec นะครับผม ซึ่งเป็นเพลงที่มีฟอร์มคล้ายๆ Rhythm Change นะครับ โดยไอเดียที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จะอยู่ตรงที่บาร์ที่หนึ่งนะครับของคอรัสที่สามนะครับที่ Hank Mobley ได้โซโล่ไว้ เราลองไปฟังไอเดียนี้กันดูครับ เดี๋ยวรอบนี้เรามาเล่นให้ช้าลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่โน้ตไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่า Hank Mobley เล่นอะไรไปบ้างครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Hank Mobley เล่นเป็น pattern ซ้ำๆนะครับ ก็คือเหมือนเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ห้า นั่นเองครับ โดยไต่ไปตามคอร์ดต่างๆนะครับ สี่ คอร์ดนะครับผม โดย สี่ คอร์ดตรงนี้นะครับเขาไม่ได้เล่นคอร์ด one six two five นะครับ แต่เขาเล่นคอร์ดแทนนะครับผม ซึ่งคอร์ดแทนตรงนี้นะครับมีที่มามาจากการเล่น tritone subtension นั่นเองครับ Tritone subtension คืออะไรนะครับ ก็คือการแทนที่คอร์ดนะครับด้วยคอร์ดที่มีขั้นคู่ tritone นั่นเองครับ อย่างเช่นคอร์ด C นะครับ เราก็จะเล่นคอร์ด F sharp เข้าไปแทนครับเพื่อนๆ ซึ่ง tritone subtension นะครับ เราจะเจอกันบ่อยนะครับ ตั้งแต่ยุค bebop แล้วครับ อย่างเช่น Parker นะครับ ก็เล่น one six two five นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ของ Parker จะเห็นว่าทางเดินคอร์ดมันเป็นลักษณะของการเดินลงทีละครึ่งเสียงนะครับ โดยวิธีคิดนะครับก็แค่คิดมาจาก T six two five นั่นเองครับ โดยเราเอา T นะครับมาแทน หนึ่งนะครับ ก็คือคอร์ดสามแทนคอร์ดหนึ่งนั่นเอง และคอร์ดหกนะครับเราก็จะนับขึ้นไปเป็นขั้นคู่ tritone นะครับ ซึ่งจากคอร์ด A dominant นะครับมันมันก็จะกลายเป็นคอร์ด E flat dominant นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นการเดินลงครึ่งเสียงครับ ทีนี้คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ดสอง เราก็เล่นคอร์ดสอง minor เหมือนเดิมครับ แล้วก็คอร์ดห้านะครับที่เป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับเราก็จะขึ้นไปเป็นขั้นคู่ tritone เช่นกันครับ ก็จะได้คอร์ด B flat dominant นะครับ ลักษณะของคอร์ดสี่คอร์ดนะครับมันก็เลยจะเดินลงทีละครึ่งเสียงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการใช้ tritone subtension นะครับในยุค bebop นะครับ ทีนี้เรามาดูที่การเล่นของ Hank Mobley บ้างนะครับ Hank Mobley ไม่ได้เล่นไล่ลงทีละครึ่งเสียงเหมือน Parker นะครับ แต่ Hank Mobley นะครับเขาคิด tritone sub นะครับไปกับทุกคอร์ดเลยครับ ยกเว้นคอร์ดหนึ่งนะครับ โดยที่เขาเล่นคอร์ดหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าคอร์ดหกนะครับที่เป็น dominant นะครับเขานับขึ้นไปเป็น tritone ครับเพื่อนๆ จาก A dominant นะครับมันก็เลยกลายเป็น E flat dominant ครับผม คอร์ดต่อไปที่เป็นคอร์ดสองนะครับ D minor นะครับ Hank Mobley ก็นับขึ้นไปเป็นขั้นคู่ tritone เช่นกันครับ โดยจากคอร์ด D minor นะครับก็จะกลายเป็นคอร์ด A flat ซึ่งตรงนี้นะครับ Hank Mobley ไม่ได้เล่นเป็น A flat minor นะครับเขาเล่นตัว สาม เป็นตัว สาม ตรงๆเลยนะครับ ซึ่งจะมองว่าเป็น major หรือเป็น dominant ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่า Hank Mobley มองเป็น dominant มากกว่านะครับ ส่วนคอร์ดสุดท้ายนะครับคอร์ด จี เซเว่น Hank Mobley ก็นับขึ้นไปเป็นขั้น tritone เหมือนกันครับเพื่อนๆ ก็จะได้เป็นคอร์ด D flat dominant นะครับ ทั้ง สี่ คอร์ดนะครับก็จะออกมาหน้าตาโดยรวมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า sound เป็นประมาณไหนนะครับ ทีนี้เราจะเอาไอเดียตรงนี้ไปพัฒนาต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพลิกแพลงกันดูนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีไล่กันได้ประมาณไหนบ้างนะครับ เราลองเริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆก่อนนะครับ อย่างด้วยการไล่ลงก่อนนะครับ เขาไล่ขึ้นเป็น หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับ pattern ยอดฮิตนะครับเราก็ไล่เป็น ห้า สาม สอง หนึ่ง ดูนะครับ ว่าจะได้ sound ประมาณไหนครับ เดี๋ยวรอบนี้เราลองเล่นไล่ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็สลับด้วยไล่ลงดูนะครับ ว่า sound จะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราลองไล่ลงก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยไล่ขึ้นนะครับ สลับกันไปดูครับว่า sound จะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราลองสลับ pattern กันดูบ้างนะครับ เพื่อนๆ จากเดิมเราเล่น หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับ รอบนี้เราจะเล่นเป็น หนึ่ง สาม สอง ห้า ดูครับ ว่า sound จะออกมาประมาณไหนนะครับ และเดี๋ยวรอบนี้นะครับ เราลองเอาสอง pattern เล่นรวมกันเลยครับเพื่อนๆ โดยเราจะเล่น หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับ แล้วพอถึงคอร์ดต่อไปนะครับ เราจะเล่นเป็น หนึ่ง สาม สอง ห้า ดูครับ ว่า sound จะออกมาประมาณไหนครับ เพื่อนๆลองเอาไอเดียประมาณนี้นะครับ ไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ไปพลิกแพลงต่อนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ